โครงการรวมใจลดพุงทั่วไทย ถวายไท้องค์ราชัน 84 พรรษา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี หนึ่งในโรงพยาบาลเครือข่ายคนไทยไร้พุง ได้จัดกิจกรรมอบรมเพื่อให้ความรู้แก่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการ รวมใจลดพุงทั่วไทย ถวายไท้องค์ราชัน 84 พรรษา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ในวันที่ 16 มกราคม 2555 เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น 4 อาคารผู้ป่วยนอก ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีโอกาสมาพบปะและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน กิจกรรมของโครงการเริ่มจากการลงทะเบียนสำหรับผู้เข้าร่วมประชุม จากนั้นทำการประเมินภาวะสุขภาพ เช่นการชั่งน้ำหนัก ตรวจวัดปริมาณไขมันในร่างกาย ตรวจวัดความดันโลหิต และวัดรอบเอวเป็นต้น โดยมีนายแพทย์คมสันพิริยกิจไพบูลย์ อายุรแพทย์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี มาเป็นประธานในการเปิดงาน และร่วมบรรยายถ่ายทอดความรู้ในหัวข้อเรื่อง ลดอ้วนลดพุงดีอย่างไร
จากการเริ่มดำเนินการโครงการมีการประชุมครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2554 นะครับ ต่อมาก็มีการประชุมครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2555 นะเป็นการติดตามผู้เข้าร่วมโครงการ ประมาณ 50 ท่าน ก็เพราะว่าการดำเนินการอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ น้ำหนักคนที่เข้าร่วมลดลงโดยเฉลี่ย 1-2 กิโลกรัม ในช่วง 2 เดือน คนไข้โดยส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการก็สามารถ ทำตาม คำแนะนำ ของแพทย์และทีมเจ้าหน้าที่ ได้ค่อนข้างดีในระยะยาว ถ้าสามารถ ดำเนินโครงการนี้ได้ต่อเนื่อง ถ้ามีทีมเจ้าหน้าที่ที่มากขึ้นมีอุปกรณ์ ในการสอนคนไข้ที่พอเพียงก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำต่อเนื่อง เพราะว่าจะช่วยลดเรื่องของอัตราการเกิดโรค โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจทั้งหลายได้ค่อนข้างมาก
หลังจากการบรรยายเรื่องลดอ้วนลดพุงดีอย่างไร จากนายแพทย์คมสันพิริยกิจไพบูลย์แล้ว คุณธนิดาตั้งยิ่งยง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ได้บรรยายในหัวข้อ ค้นหาและเข้าใจตนเอง ในการลดอ้วนลดพุง ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้ศึกษาและมีความเข้าใจในความต้องการของตนเอง ซึ่งเป็นการเติมเต็มกำลังใจ เพื่อบรรลุถึงเป้าหมายที่ตั้งปณิธานไว้ของผู้เข้าร่วมโครงการ
ในเรื่องของการดำเนินการถ้าเป็นกลุ่มบุคลากร กลุ่มเจ้าหน้าที่เนี่ยเราจะแบ่งทีมกันในเรื่องของการดูแลจะให้ตัวดิฉันที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยอยู่ที่ศูนย์องค์รวม นะคะในดูแลรับผิดชอบในการติดตามเคสแต่ในกลุ่มของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็จะมีการ follow up ติดตามกันที่คลินิกด้วยแล้วก็มาจัดกิจกรรมที่ศูนย์องค์รวมด้วยอย่างวันนี้เราก็จัดกิจกรรมที่ศูนย์องค์รวมนะคะ ในการติดตามของเจ้าหน้าที่นะคะหรือของกลุ่มคน ที่เป็นกลุ่มอ้วนนะคะแต่ไม่ใช่ผู้ป่วยนะคะเราจะมีการนัดกันมา follow up กันประเมินกันทุก1เดือนนะคะซึ่งในเรื่องของการติดตามเนี่ยเราก็จะมีการชั่งน้ำหนักวัดความดันประเมิน BMI วัดรอบเอวนะคะแล้วก็ชั่งมวลไขมันในแต่ละครั้งที่เรามาเนี่ยเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มของเจ้าหน้าที่กับกลุ่มของสมาชิกที่ไม่ใช่ผู้ป่วยนะคะว่าใคร ดำเนินการไปแล้วความอ้วนลดลงบ้างหรือไม่ลดใครที่ทำได้เนี่ยมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เขา คุมน้ำหนักหรือลดในเรื่องของลดพุงลงได้แล้วใครที่ยังทำไม่ได้เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันว่าประเด็นที่เป็นปัญหาของเขานั่นคือเรื่องอะไรทำไมถึงยังลดไม่ได้นะคะโครงการนี้เป็นโครงการถวายในหลวงถ้าถามว่ามีในเรื่องของยารักษาไหมไม่ใช่ค่ะอันนี้เราจะเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นความตั้งใจของคนที่อยากจะลดจริงๆลดอ้วนลดพุงหรือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของการคุมน้ำตาลการคุมไขมันการคุมความดันนะคะเพราะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยผลดีก็คือขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะสุขภาพก็จะได้แข็งแรงนะคะอย่างตัวของดิฉันเองในช่วงนี้ยาโรคหัวใจที่เป็นหัวใจเต้นเร็วตั้งแต่เริ่มลดน้ำหนักเริ่มลดไขมันเนี่ยยา กระตุ้นการยาควบคุมการเต้นของหัวใจไม่ให้เต้นเร็วนี่ไม่ได้กินแล้วแต่ในเรื่องของยาลดไขมันยังทานอยู่นะคะส่วนอีกอันนึงนะคะที่ดีก็คือเราถือว่าเป็นการ ปฏิบัติหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นการดูแลสุขภาพที่ถวายในหลวงของเราค่ะพ่อหลวงของเราค่ะ
เสร็จแล้วได้มีกิจกรรมการออกกำลังกายแบบการรำตะบอง โดยมีคุณอุไรเจนวิทยา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษมาเป็นวิทยากร ในการลดอ้วนลดพุงด้วยไม้พอง ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมโครงการเป็นอย่างมาก คุณลุงทวิน หนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการ ได้แสดงความรู้สึกในการเข้าร่วมโครงการนี้ว่า
ก็ลดไป2 กิโล ส่วนเอวนั้นก็ ตอนเข้ามารอบเอว100พอดี มาวันนี้เหลือ96เมื่อครั้งล่าสุดหลังจากเข้าโครงการนี้ ก็รู้สึกว่ามีส่วน ช่วยให้เบาหวานดีขึ้น เบาเนื้อเบาตัวขึ้น ข้อสำคัญนะครับเรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับอาหารที่เราทานเข้าไปเราก็ต้องควบคุมความอยาก ไปกินพอดีพอดีแล้วก็หยุดนะครับถึงยังไม่อิ่มก็หยุดก็เลิกไป
กิจกรรมในช่วงบ่ายเป็นการสอบถามความรู้สึกในการเข้าร่วมโครงการ พร้อมกับแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และฝึกการบันทึกข้อมูลในสมุดพกประจำตัวของผู้เข้าร่วมโครงการ เสร็จแล้วได้ทำกิจกรรม ไขปัญหาลดอ้วนลดพุง โดยคุณสุภาพจอกนาค นักโภชนากร ซึ่งได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับอาหาร หลักการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อพิชิตอ้วน พิชิตพุง อาหารแลกเปลี่ยน อาหารสูตร 2 1 1 การอ่านสลากอาหาร ปริมาณน้ำตาล น้ำมัน และเกลือที่ควรได้รับในแต่ละวัน พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมโครงการซักถามข้อสงสัยเกี่ยวกับอาหาร ซึ่งเป็นหัวใจหลักในโครงการนี้ ประเด็นซักถามส่วนใหญ่เกี่ยวกับปัญหาเรื่องแคลอรี่ การรับประทานอาหารลดอ้วน เช่น กาแฟลดน้ำหนัก เป็นต้น ในช่วงท้ายได้ให้ผู้เข้าร่วมโครงการเสนอแนะ ถึงความต้องการ หรือความรู้ที่อยากได้รับในครั้งต่อไป เช่นความรู้เกี่ยวกับกาแฟลดน้ำหนัก อาหารเสริมลดน้ำหนักชนิดต่างๆ และการออกกำลังกายแบบโยคะ ก่อนปิดโครงการ คุณธนิดาตั้งยิ่งยง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ได้กล่าวขอบคุณ และให้กำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการในการลดน้ำหนัก พร้อมกับนัดหมายวันที่จะทำกิจกรรมในครั้งต่อไป